การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนสาวน้อยหนอนหนังสือกับสีผมอาถรรพ์ สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องนี้เป็นการ mix กันสองหัวข้อนะคะ นั่นก็คือลูกชอบอ่านหนังสือจากน้องออมธิดา และสีผมอาถรรพ์จากน้องเบเบ้ค่ะ วันนี้ลงได้คลิปเดียวนะคะ เพราะว่าช่วงเย็นพี่ต้องซักผ้านะ หวายเป็นเด็กที่ชอบอ่านหนังสือ พ่อของเธอมักพาเธอมาที่ห้องสมุดประชาชนอยู่บ่อยๆ ด้วยความรักการอ่านนี้เองทำให้เธอได้ฉายาจากเพื่อนๆว่าหนอนหนังสือ ตั้งแต่เข้าเรียนอนุบาล เธอก็เป็นที่หนึ่งของชั้นเรียนทุกครั้งที่มีการสอบปลายภาค เอาล่ะทุกคนจ๊ะ ดูตัวอย่างหวายเอาไว้นะ สอบปลายภาคเทอมนี้เขาก็ได้ที่หนึ่งอีกแล้ว
ไหวเธอเก่งจังเลย เธอติวให้เราบ้างสิ เราก็ด้วยอยากให้เธอติวให้
หวายนั้นมักจะภูมิใจอยู่เสมอกับการได้เป็นที่หนึ่งของตัวเอง เมื่อขึ้นชั้นมัธยม เธอก็ยังคงขยันอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนเหมือนเดิม หวายจะรีบมาโรงเรียนก่อนคนอื่น เพื่อมานั่งทบทวนบทเรียนในตอนเช้าก่อนเข้าเรียน เฮ้ย ถึงฉันจะพยายามขนาดนี้ก็ตามเถอะ แต่ก็ยังมีสิ่งที่น่ารำคาญใจฉันอยู่อย่างหนึ่ง หวายนั่งถอนหายใจเมื่อเธอนึกถึงเรื่องที่เธอกำลังกลุ้มใจอยู่ พอขึ้นชั้นมัธยมมาที่หนึ่งของเราก็ถูกโค่นล้ม เพราะยายหัวหน้าห้องแท้ๆเลย ใช่แล้วค่ะ ตั้งแต่ที่หวายเข้ามาเรียนชั้นมัธยมที่โรงเรียนนี้ เธอก็กลายเป็นที่สอง เพราะหัวหน้าห้องเจ้าถิ่นนั่นแหละ
มีตรงไหนไม่เข้าใจก็ถามอาจารย์ได้เลยนะครับ
ดูสิ ยายหัวหน้าห้องตั้งใจเรียนซะที่ไหน ก็เห็นกดโทรศัพท์ยิกๆเลย คนจะฉลาดอยู่เฉยๆเขาก็ฉลาดงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกน่า ด้วยเหตุนี้หวายจึงพยายามเรียนพิเศษที่สถาบันติวเตอร์ต่างๆ หวังว่าฉันน่ะจะสู้ยายหัวหน้าห้องได้สักทีนะ แต่การพยายามของหวายก็ยังไม่เป็นผล เธอยังไม่สามารถทวงคืนที่หนึ่งของเธอกลับมาได้ เฮ้ย นี่ก็เรียนหนักมาเป็นเดือนๆแล้ว ขอเข้าเว็บขายสินค้าดูอะไรให้เจริญหูเจริญตาหน่อยแล้วกัน นี่มันอะไรน่ะ วิกผมที่ใส่แล้วจะเรียนเก่งงั้นเหรอ ตลกที่สุด โฆษณาเกินจริงชะมัด แต่ช่างเถอะ ฉันไม่ได้สนใจเรื่องนั้น ฉันสนใจว่าสีมันสวยดีต่างหาก เพราะราคาที่ไม่แพงเกิน และเป็นของที่เธอถูกใจ ทำให้หวายตัดสินใจสั่งสินค้าชิ้นนั้นมา
พัสดุมาส่งครับ ลูกค้า
ว้าว ขอบคุณมากเลยนะคะ ส่งไวมากเลยค่ะ หลังจากนั้นหวายก็ไปโรงเรียนพร้อมกับใส่วิกผมอันนั้น
โห น่ารักดีนะหวาย
ขอบใจนะอลัน เรียนเป็นที่หนึ่งไม่ได้งั้นสวยเป็นที่หนึ่งก็แล้วกัน เออหวายเธอชื่อหวายสินะ ใช่จ้ะมีอะไรเหรอ เย็นนี้ไปกินอาหารญี่ปุ่นด้วยกันนะฉันเลี้ยงเอง เห็นไหมล่ะพอดูดีพอสวยขึ้นก็มีหนุ่มมาเปย์ให้ หืมขอบใจนะที่พามาน่ะอร่อยมากๆเลย ไม่เป็นไรหรอกถ้าอยากสั่งอะไรเพิ่มเติมก็สั่งเลยนะ นี่สินะที่เขาเรียกว่าอิ่มจังตังอยู่ครบ เฮ้ยทำไมหน้าตาของหวายกลายเป็นแบบนั้นนี่เราตาฝาดหรือเปล่า เออหวายเราขอโทษนะแต่เราต้องกลับบ้านแล้วล่ะนึกขึ้นได้ว่ามีธุระน่ะ อ๋อโอเคไม่เป็นไร หวายรู้สึกแปลกใจในปฏิกิริยารีบร้อนของเขาแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก และในตอนนี้ก็มีเรื่องราวบางอย่างที่เปลี่ยนไปเพราะการสอบปลายภาควันแรกหวายสามารถทำคะแนนแซงหัวหน้าห้องเป็นท็อปของชั้นเรียนไปเลยทีเดียว ดีใจที่สุดเลยในที่สุดฉันก็ทำคะแนนได้แซงเธอที่หนึ่งต้องเป็นของฉัน ทุกคนยินดีกับเพื่อนหน่อยนะจ๊ะหวายน่ะเขาทำคะแนนได้ท็อปแทบทุกวิชาเลยนะ
เก่งมากๆเลย เธอไปติวที่ไหนมา
โถไม่อยากจะคุย ฉันก็สอบได้เลขตัวเดียวนะ เลขตัวเดียวแต่เบิ้ลสองตัวเท่านั้นเอง
หวายรู้สึกภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างมากที่เธอได้บรรยากาศเดิมๆของเธอกลับคืนมา
หวาย เอาไว้เธอติวให้พวกเราบ้างสิ
ใช่ใช่ถ้าเธอทำให้พวกเราสอบได้คะแนนดีๆอย่างเธอได้เดี๋ยวฉันน่ะพาไปเลี้ยงไอติมเลยนะ โอเคจ้าได้ไม่มีปัญหาหรอก หวายรู้ดีว่าการที่เธอเรียนเก่งขึ้นมาได้ปุบปับแบบนี้ไม่ใช่เพราะตัวเธอเองแต่เป็นเพราะวิกผมที่เธอใส่อยู่
หวาย วันนี้ฉันต้องขอรบกวนให้เธอช่วยติวให้ฉันหน่อยนะ
ได้เลยจ้าอลันยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันนี่นา
วะหวาย ทำไมหน้าของเธอ
ทำไมหรออลันหน้าของฉันมีอะไร
งะงั้นฉันขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ ไว้ค่อยติวกันวันหลัง
อ้าวอะไรเนี่ยนี่เขาเป็นอะไรของเขากันน่ะ ตอนนี้หวายเริ่มรู้สึกได้แล้วถึงเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น ให้ตายสิสองคนแล้วนะที่พูดแบบนี้หน้าของฉันมันเป็นอะไรกันก็ปกตินี่ <laughs> นั่นเสียงใครหัวเราะน่ะ ใครแกล้งฉัน บรรยากาศรอบตัวหวายเริ่มเย็นๆไปหมด เธอเห็นใครคนหนึ่งอยู่ด้านหลัง เธอชอบวิกผมของฉันหรือเปล่า สีมันสวยใช่ไหมล่ะ นั่นคือผมของฉันเอง ผมของนักศึกษาเกียรตินิยม ใส่แล้วเธอก็จะเรียนเก่งด้วยนะ <laughs> ตอนนี้หวายเริ่มช็อกและยืนนิ่งเป็นรูปปั้น ว่ายังไงล่ะ ฉันถาม เธอไม่ตอบฉันเลยนะ เธอชอบวิกผมของฉันหรือเปล่า สีนี้น่ะ มันสวยใช่ไหม ในทันทีที่เจ้าของวิกผมยืนหน้าเข้ามาใกล้ สติของหวายก็ดับวูบไป รุ่งเช้าแม่ของหวายพยายามซักถามเธอถึงเรื่องที่เกิดขึ้น หวายจึงเล่าให้ฟังทั้งหมด ถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าวิกผมอันนั้นมีประวัติแล้วล่ะลูก เราส่งคืนเขาไปเถอะนะ หวายไม่รอช้า เธอรีบแพ็ควิกผมชิ้นนั้นใส่กล่องคืนตามเดิม เพื่อที่จะส่งคืนที่อยู่บนกล่อง ไม่ไหวหรอก เรียนเก่ง แต่ว่ามีผีมาเซฮัลโหลด้วยแบบนั้นน่ะ ฉันไม่เอาหรอก ตั้งแต่นี้ไปเรามาพยายามในแบบของเราดีกว่า ไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไร นี่นี่พวกนายเชื่อไหม ในเว็บขายสินค้ามีวิกผมที่ใส่แล้วเรียนเก่งด้วยล่ะ
ตลกว่ะ แต่ก็คู่ควรกับคนอย่างฉันสุดๆไปเลย
จบแล้วค่ะ พี่ต้องขอขอบคุณสำหรับสองหัวข้อที่แนะนำกันมาด้วยนะคะ ถ้าดูแล้วชอบผลงานของพี่ก็ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งช่องให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ